เหลือนกบ่
นกกระหลายกระโดเนาะ
เอ้ยปีนี้นะนกหลายเนาะจ้ะ
โอ้โห
อันนี้คือข้าวเจ้า105เนาะค่ะเนาะ ข้าวงาน โอ้มันห่างบ่ คือเห็นว่านปุ๋ยสะว่านเสื้อเผอเมื่อกี้นี่ว่าอันนั้นบ่
โอ้สันว่านเสื้ออัน ข้าวเหนียวเพิ่นตัวนะ
โอ้
นั่นน่ะบิ้งน่ะ ข้าวเหนียวเพิ่นระดำเสื้อฟางผุน ตัวข้าวเจ้านี่แหละเสื้ออันตัวหลุมนี้ <laughs> เอาขึ้นไปเสื้อถึงน่ะนะ
โอ้จ้ะ
กับตะกานี่ ผักได้กากันดี
คักอยู่เนาะเออ
มันเหลือนกกิน เหลือนกกิน
ไอ้แต่ฝนตกมาแล้วก็
จ้า
ลกง่ายเนาะ
มันลกหวานก็ เนี่ยกำนึงมันลกหวานเลย
ถ้าจ้างนี่เพิ่นเอา มัดแล้วได้5 บาทคือกันนะบ่คะถ้าจ้าง
จ้า5 บาท เงินขนาดการ5 บาทแล้ว
5 บาทผัด
ท่านมี5 บาทก็ได้
อันนี้ถือว่าใหญ่ได้นี่
ฮะ
<laughs> 5 บาทเขาไม่ได้เอาใหญ่ปานนี้บ่หรือว่า
ธรรมดามัดกาเฮาหั่นละอันนี้ก็ดี
เออ
ถ้าลางคนเขาก็น้อยกว่านี้ที่เขามารับจ้าง
จ้า
ผันเยอะค่ะถูกเพราะ คือปุ๋ยน้อย
โอ้บ่จ้ะ
ปุ๋ยน้อย